สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ โกนาเต้ส้มหล่นถูกฝรั่งเศสเรียกตัวใช้งานหลังวารานเจ็บ อิบราฮิม่า โกนาเต้ปราการหลังร่างยักษ์ของทีมลิเวอร์พูลถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่หนแรกในชีวิตอย่างกระทันหัน หลังจากที่ดิดิเยเดชองนายใหญ่ของทัพเลอเบอร์ เรียกมาเสริมทัพด่วนแทนที่ราฟาเอลวารานกองหลังตัวหลักจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เกิดได้รับอาการบาดเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติในเกมล่าสุด ทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ต้องมาพบกับข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีเสียเท่าไหร่นัก เมื่อเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งอย่างวาราน ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่ทัพตาไก่ เปิดสนามสตาร์ดฟองพลาดท่าแพ้ให้กับทีมชาติเดนมาร์กไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง หลังเล่นไปได้ หนึ่ง ชั่วโมง ฝืนต่อเล่นไม่ไหวจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป และจากผลสแกนที่ออกมานั้น ปรากฏว่าวารานได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ส่งผลให้เจ้าตัวต้องพักฟื้นราวประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เลยทีเดียว และหมดสิทธิ์ช่วยทัพเลอเบอร์ในเกมที่เหลือที่จะพบกับโครเอเชียและออสเตรียค่อนข้างแน่นอนแล้วทำให้เทรนเนอร์อย่างเดชอง จึงตัดสินใจเรียกโกนาเต้ที่โดนหมางเมินในการติดทีมชาติหนก่อน เรียกมาเข้าแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศส และ standby ในตำแหน่งของวารานเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโกนาเต้นั้นกำลังถูกจับตามองว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลในยุคปัจจุบัน หลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลแรกที่ย้ายเข้ามาในถิ่นแอนฟิลด์จากแอลเบไลซิกทีมแกร่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท โดยโกนาเต้ลงสนามให้กับหงส์แดงไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกมรวมทุกรายการทำไปได้ สาม ประตู และมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์มาครองได้ถึง สอง รายการ นั่นได้แก่คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพรวมไปถึงการคว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลล่าสุด โดยในตอนนี้โกนาเต้กำลังพักผ่อนส่วนตัว หลังจากที่กำศึกหนักกับทางลิเวอร์พูลมาทั้งฤดูกาลที่มิโคนอสซึ่งเป็นเกาะแสนสวยของประเทศกรีซแต่จากการที่ดิดิเยเดชองผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสเรียกติดทีมชาติแบบกระทันหันนั้นทำให้ตนนั้นจึงตัดสินใจที่จะรีบบินกลับไปเข้าแคมป์ทีมชาติโดยทันที และยังเป็นการติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของทางโกนาเต้อีกด้วย เฮนโดประกาศก้องลิเวอร์พูลจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จอมทัพกัปตันทีมลิเวอร์พูลโพสต์ข้อความกล่าวขอบคุณแฟนบอลที่ตามเชียร์มาตลอดทั้งฤดูกาลและยืนยันว่าทีมของพวกตนนั้นจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันก่อนตามรายงานจากเว็บไซต์ This is Anfield พลพรรคเครื่องจักรสีแดงมีลุ้นถึงสี่แชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่การคว้าถ้วยคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพมาครองได้เท่านั้นโดยเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง จากการมีคะแนนตามหลังทีมแชมป์อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นและพ่ายแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสแต่อย่างไรก็ตามเฮนเดอร์สันก็ได้โพสต์ขอบคุณแฟนบอลเดอะคอปที่ตามให้กำลังใจและสนับสนุนทีมมาตลอดทั้งซีซั่นและเขาก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้ขึ้นกว่าเดิมและมีลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้า ผมใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันในการทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาและมองย้อนกลับไปว่านี่คือฤดูกาลที่ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับพวกเราผมไม่สามารถรู้สึกภูมิใจในตัวเพื่อนร่วมทีมและทุกอย่างที่เราทุ่มเทลงไปในซีซั่นนี้ได้มากไปกว่านี้อีกแล้วขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดและการได้ร่วมแชร์ช่วงเวลาดีๆร่วมกันนั้นมันจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปแม้ว่ามันจะไม่ได้จบแบบที่เราต้องการนะแต่นี่คือฟุตบอลเราคือลิเวอร์พูลและเราจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเฮนเดอร์สันกล่าวปิดท้ายเมอร์สันชูฟาบินโญ่แข้งยอดเยี่ยมหงแถมชี้เกอิต้าแข้งยอดแย่พอเมอร์สันตำนานกองกลางของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ปัจจุบันได้ผันตัวมาเป็นกูรูลูกหนังชื่อดังยกให้ฟาบินโญ่กองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง หลังจากที่มีส่วนสำคัญในทีมชุดที่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพรวมทั้งได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาลนี้อีกด้วยโดยทางเมอร์สันได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์สปอร์ตกีด้าเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาว่าหากซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลก็ยังสามารถเอาชนะได้แต่สำหรับฟาบินโญ่เป็นนักเตะที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในทีมของเจอร์เก้นคล็อปแผงกลางของลิเวอร์พูลไม่ได้แข็งแกร่งเป็นพิเศษและฟาบินโญ่ก็สามารถรวมทีมไว้ได้ด้วยกันอย่างน่าชื่นชมเขาเป็นนักเตะที่จำเป็นอย่างยิ่งในแผงกองกลางสามคนและมีบทบาทสำคัญในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้เมอร์สันได้ให้ความคิดเห็นในส่วนของนักเตะหงแดงที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นพอเมอร์สันได้ชี้ไปที่ทางนาบีกีต้ากองกลางทีมชาติกินีโดยทางเมอร์สันได้ให้เหตุผลว่าการเซ็นสัญญากับนาบีเกต้าไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับผมเลยแม้แต่น้อยเขายังทำผลงานได้ไม่ดีพอกับลิเวอร์พูล ผมรู้สึกตกใจอยู่บ้างเมื่อทางลิเวอร์พูลส่งเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลจำเป็นที่ต้องการที่จะได้ประตูและเขาก็เป็นคนที่ดูเหมือนจะทำได้หนึ่งประตูจากประมาณหนึ่งล้านเกมเลยก็ว่าได้เมอร์สันได้กล่าวทิ้งท้ายสื่อยกหงเต็งคว้านูนเยสแต่ห้ามประมาทแมนยูไนเต็ดเด็ดขาดหงแดงลิเวอร์พูลดับเบิลแชมป์บอลถ้วยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสกองหน้าเนื้อหอมของเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่จากลีกโปรตุเกสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่รักคู่แค้นตลอดกาลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อจะปิดดีลนี้ให้ได้ด้วยเช่นกันตามรายงานจากเว็บไซต์ This is Anfield ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมตัวเสริมทัพแนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เนื่องจากพวกเขากำลังจะเสียซาดิโอมาเน่ซึ่งประกาศพร้อมอำลาทีม รวมทั้งในรายของดีวอกโอริกี้ที่มีข่าวตกลงย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานเป็นที่เรียบร้อยในช่วงก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งชื่อของดาร์วิน นูนเยสจึงกลายเป็นเป้าหมายที่สำคัญของลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยรายงานจากสื่อหลายสำนักในอังกฤษระบุว่าเจอเก้นคล็อปและทีมงานได้ให้ความสนใจกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้อย่างจริงจังหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มของนักเตะกับเบนฟิก้าตลอดซีซั่นที่ผ่านมาทางด้านมิเกลเมลานีนักข่าวจาก Independent ได้ออกมาทำการยืนยันว่าหงแดงเป็นตัวเต็งที่จะกระชากตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่ปรับสำคัญก็พร้อมที่จะประกาศสงครามในการแย่งชิงสตาร์ดังรายนี้ด้วยเช่นกันโดยรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่าเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงยกให้นูนเยสเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมแนวรุกให้กับทีมของเขาแต่ปัญหาสำคัญของทั้งสองทีมในตอนนี้นั่นก็คือค่าตัวของนักเตะที่ทางเบนฟิก้าได้ตั้งเอาไว้นั้นสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ทำให้สองมหาอำนาจในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องคิดทบทวนใหม่กับดีลนี้อีกที ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ
Every chance I get.